สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์เผยแล้วคนเดียวที่จะทำให้เรื่องแตงโมจบได้จากกรณีแตงโมนิดาดารานักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเหตุให้เสียชีวิตในเวลาต่อมาล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีลบิ๊กบอสมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าช่วยกันแชร์และส่งเสียงให้ถึงท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขอยากให้ท่านลงมาดูคดีน้องแตงโมด้วยตัวท่านเองโดยตรงครับเพราะจะได้ข้อเท็จจริงชัดเจนแบบรวดเร็วและไม่ต้องเกรงใจใครผมเชื่อว่าท่านมีฝีมือและทำได้และทุกคนก็รอชมตอนจบของละครน้ำเน่าเรื่องนี้กันอยู่ด้วยความเคารพและขอบพระคุณท่านล่วงหน้าครับอย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานจะรีบนำมารายงานให้ทราบต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ